สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมมงคลกนิกาเช่นเคยนะครับ ทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย Good News คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆ มีสาระและก็เป็นข่าวใกล้ตัวได้ง่ายๆครับโดยการกดติดตาม ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่สนามฟุตซอล องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาหนองคายเนี่ยได้จัดการแข่งขันกีฬานาคีเกมส์ครั้งที่ ยี่สิบสาม ครับ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ เวลา เก้านาฬิกา ณ สนามฟุตซอล สนามกีฬากลางจังหวัดหนองคาย ศูนย์ราชการจังหวัด นายจรูญ จิตรักษ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาและนันทนาการ นาคีเกมส์ ครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาหนองคาย โดยมีนายมงคลแก้วรอด ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาหนองคาย เป็นตัวแทนคณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน นักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาหนองคาย และตัวแทนสถานศึกษาใกล้เคียงกล่าวต้อนรับนะครับ นายณัฐกิจ ศรีหาปัญญา นายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยอาชีวศึกษาหนองคายกล่าวว่า การจัดการแข่งขันกีฬาสีในครั้งนี้ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สร้างความสามัคคีในหมู่คณะนักเรียนนักศึกษา เสริมสร้างพลานามัยด้วยการเล่นกีฬาที่ตนถนัด เล่นกีฬาด้วยความสนุก สะอาด สมาร์ท และสามัคคี เป็นเวทีในการแสดงออกในกิจกรรมกีฬา และให้ภาคส่วนอื่นๆนะครับ ให้ความสำคัญของการจัดกิจกรรมกีฬา ซึ่งจะเป็นพลังสำคัญในการสร้างความสามัคคี ต้านภัยยาเสพติดทั้งมวล โดยแบ่งคณะกีฬาออกเป็นสี่สีได้แก่ สีชมพู สีแสด สีม่วง และสีฟ้า ส่วนการแข่งขันกีฬาแบ่งออกเป็น แปด ชนิดนะครับ ได้แก่ ฟุตซอล ฟุตบอล เปตอง เซปักตะกร้อ บาสเกตบอล วอลเลย์บอล และกรีฑา โดยมีคณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน นักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาหนองคาย ร่วมกิจกรรมจำนวนมาก
สองหนึ่ง ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขออภัยครับ จากรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ท่านดรตลิน ขออภัยครับ ท่านดรตลุนจิตลักษณ์